ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถ Mazda สอง ดีเซลเข้าใหม่มานำเสนอเพื่อนๆกันนะคะ นานแล้วที่ไม่ได้เห็นนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ คันนี้เลยที่รอคอยนะคะสำหรับใครที่ตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลจะบอกว่าไม่ใช่ประเด็นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ดูแลให้ได้หมดเลย วันนี้ค่ะขอพาดู Mazda สอง นะคะ Sky Active D เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลแบบประหยัดประหยัดเลยนะ เสียงเพราะๆแบบนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ พิเศษให้เพื่อนๆนะคะ จบสดกันได้ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หรือจะผ่อนยาวๆ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดก็ได้นะคะ ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอาล่ะนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วอยากชมกันนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาดูนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดห้า ดีเซลนะคะ ได้รถสีน้ำตาลสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตาไฟที่เป็นไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ดีเซล ไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะคะ ในส่วนของล้อได้ล้ออัลลอยนะคะ พร้อมยางขอบ สิบหก จัดไว้ให้ หนึ่ง ชุดแล้วค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ และคันนี้ก็มีกุญแจ Smart Keyless นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันแบบสะดวกสบายด้วยค่ะ นี่คือรถเพิ่งเข้าเลยนะทุกคน Mazda สอง Sky Active D นะคะ คันนี้ก็ได้ความที่เป็นสปอร์ต luxury ด้วยนะคะ กล้องหลังมีให้พื้นที่ภายในจุของได้เยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยรถเพิ่งเข้าเลยนะคะ ตัวดีเซลเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าตัวดีเซลเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนตามหาและน่าใช้มากๆนะคะ วันนี้เนาะพื้นที่ภายในนะคะ ห้องสัมภาระพลอยจะบอกแบบตรงไปตรงมาเลยว่า เราเอาเบาะไปทำให้นะคะเบาะอาจจะมีเก็บงานนิดนึงนะคะ ถอดเบาะไปทำให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาใส่ให้เหมือนเดิมเห็นไหมภายในรถคือไม่มีคราบใดๆนะคะ รถรับประกันไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆ เพื่อนๆสบายใจได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันสำหรับที่นั่งของคนขับค่ะ นี่นะคะ เบาะนะคะได้ชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะ เป็นเบาะตัดเย็บทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction ฝั่งซ้ายด้วยนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ให้เพื่อนๆกัน รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์วิ่งไป สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ จะบอกว่าไมล์ดูเยอะมากนะคะ แต่เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คทุกระยะวิ่งได้วิ่งดีเลย ถ้าใครไม่ติดเรื่องไมล์ คุณได้รถในราคาพิเศษเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง มัลติฟังก์ชันแบบนี้ ฝั่งซ้ายปรับเสียงขึ้นเสียงลง info ต่างๆได้หมดเลยนะคะ รับสายวางสายตรงนี้ได้เลยค่ะ จอตรงกลางนะคะ เป็นจอทัชสกรีน เพื่อนๆสามารถเข้าฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ตรงนี้มี Control Center มาให้เพื่อนๆได้ มีการปรับนะคะเข็มทิศตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ สามารถปรับใช้งานกด enter ตรงนี้ได้เลยนะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ สอง ดอกแบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เพื่อนได้ขับกันแบบ สบายๆได้เลยนะคะ และนี้เป็นรถบ้านอีกหนึ่งคันที่ลูกค้า turn เข้ามานะคะ ถ้าเป็นรถที่เพื่อนๆตามหาอยู่นะคะ นี่แหละนะคะ Mazda สอง Sky Active D นะคะ หนึ่งจุดห้า ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด พิเศษอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าใครนะคะถูกใจหรือว่าอยากจะซื้อสด หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือ turn รถก็ได้นะคะ วันนี้อีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอให้กันนะคะ Mazda สอง Sky Active D นะคะ Mazda Diesel นั่นเอง ปี สิบเจ็ด นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าออกรถด้วยกันนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัด ค่าโอน ภาษี พรบ ขัดเคลือบสี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ให้เพื่อนๆทั้งหมด เดี๋ยวพลอยไปทำสปาขัดเคลือบสีไว้รอนะคะ พร้อมแล้วนะคะ มาเป็นเจ้าของกันนะคะ วันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ